สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ คนไทยรักต่างวัย
มื้อนี้จะมา ผู้หนึ่งก็มักย่อง ผู้หนึ่งก็มักตำ
ผู้หนึ่งมักตำ ผู้หนึ่งมักยอง มักตำกับมักยองเลย
แม่น แม่นหยังเนาะ
มักคนละอย่าง
แม่นหยังเนาะผู้หนึ่งมักย่อง
กินแนวเป็นเส้นซื่อๆเส้นขาวๆมื้อนี้
บ่แม่นเส้นงอๆบ่
บ่ เนี่ย ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้น อันนี้ข้าวปุ้นจะย่อง อันนี้ข้าวปุ้นของมินตานี่ อันเนี้ยข้าวปุ้นจะเพิ่นจะตำ
มักตำ
เพิ่นอัน มาตำละ ปาด เพิ่นเครื่องเรา ปาด
ใส่หลายมันจั่งแซ่บ แม่นบ่
อันนี้สิย่อง
อืม
คือกินแบบคือกินคือยังเคยกินคือเด็กน้อยนี่แหม ยังใบเตยมันก็ซิดน้ำปลาใส่มันก็กินรส อ้าวจั๊วะๆเลย
มันค่อยได้กินแล้วเด้บัดนี้ค่อยตำมาเจ้าย่องถ้าย่องนะมันดนเดะ
ข้าวเดียว
คราวเดียวบ่
ไทยตำให้เจ้ากัน
อืม ใส่น้ำปลาร้าเมืองทองพู้นน่ะ บ่ใส่มะนาวแต่ว่าก็บีบใส่หน่อยหนึ่งดอก <laughs> บ่ใส่ดอกแต่บีบใส่นิดนึงบ่พอมีน้ำหรอก
อ่า ให้เบิ่งเด้อ เป็นจั่งใดนี่
อืมส้มอยู่เดะ อืม
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
ปาดเถอะ
นี่
จั๊วะ อิ่มบ่ล่ะนี่คือน้อยแท้เขาเอาใส่อีกแม่
บ่แล้วข้อยพอแล้วส่ำนี้เจ้าว่าเจ้าย่องของข้อย
บ่
<laughs>
ปาดเถอะ
กินส่ำนี้พอแล้ว
ตาพ่อใหญ่สำริดสิย่องบัดนี้นี่
<laughs> ย่องข้าวปุ้นบ่แม่น
เอาอันบักพริกผงใส่
ย่องข้าวปุ้นกับย่องคนอันใดย่องดีกว่า
ดีคนละแนว
บ่
แนวคนก็แซ่บแซ่บคนละบาก
อืม แซ่บคนละบาก
ถ้าย่องคนนี่บ่ต้องใส่พริกก็ คือกัน อันนี้ก็ใส่บักพริกอยู่เด้นี่ใส่พริกก็ คือกัน
อ่ะ
แซ่บเกือบคือกัน
อืม
แล้วก็จะใส่ผงชูรสเข้าไป
ใส่หลายก็แซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำปลาบ่ใส่เออน้ำอัน น้ำตาลบ่ใส่
ใส่เฮ็ดหยังน้ำตาล
อืมโอ๊ย
เอาไปไกลๆ
เอาไปไกลๆบ่
ใส่น้ำปลาร้า
เบิ่ง
น้ำตาลเอาหนีไกลๆบ่ถูกธาตุกับของประเภทนี้
อืม <laughs> บ่ใส่มะนาวใส่มะกอกสองหน่วย อ้ายาตายแล้ว
ยองเลย แบบกินแบบบ้านๆเลย มือล้างแล้วล่ะ ของเจ้าของกินเจ้าของ
ของเจ้าของกินเจ้าของ
แม่น ของคืออยากเด้ เรียบร้อยบ่ต้องซิม
เห็นเขาอันถ่ายคลิปเนาะ
อ่ะไปล้างมือเลย
เพิ่นโซ่
เนี่ย
เพิ่นกินโซ่น่ะก็เลยว่าคิดอยากบัดนี้ เห็นบ่ โอ้ยคือแห้งแท้ว่ะ มันแห้งเข้าปากบ่ได้เด้
ฮะ
แห้งเข้าปากบ่ได้ เอาไม้ตะเกียบบ่
เว้ยบ่บ่บ่ เอาเก็บบ่เอา มากับมาบัดนี้ มาจวด เนี่ยแนวมันของแซ่บมันอยู่นี่ นั่นเสียงแซ่บ
แซ่บบ่
หยิบกินจังเที่ยมันค่อยแซ่บ
ถ้าใส่อัน มะนาวมันส้มแหละบัดนี้ มันพอดีเลย
ตะบะแตกมื้อเนี่ย ตอนแรกว่ากินข้าวเช้าเที่ยงแลงมานะ เห็นเขาเจ้ากินอันข้าวปุ้นโซ่ คิดอยากอะ
พอบ่กินอิ่มบ่ มันบ่พอไปซื้อไหม
พอดี <coughs> ซื้อมา20 บาทบ่
อืม
20 บาท ไปเตยก็กินจับเดียวนึง
น้อยๆ ไม่เตยกินน้อยเดียว สมอยาก ปานคนท้อง
คิดพ้อตั้งแต่ เป็นเด็กน้อยมา บีบแล้วใหม่ๆเอาใส่เลย เพิ่นเซาจากที่บีบใหม่ๆมาให้ใส่มือ ฉีดน้ำปลาใส่ให้ โอ้ยดูดกินเลย บ่ต้องใส่ถ้วย ผู้ใดเป็นคนแพ้ท้องเนาะมื้อนี้เนาะ
แพ้นำกันแหละ <laughs> หมดพร้อมกันเนาะ
เพียงตับ <laughs> ข้าวปุ้นยอง ข้าวปุ้นยองกับข้าวปุ้นตำ ว้า พอละมื้อนี้ โอเคครับ ของแซ่บยามบ่าย มาสู่พี่น้องนะครับ เอาไว้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สบายดี